วันนี้ครับเราจะมารีวิวนะครับเจ้าตัว iPad เครื่องนี้ครับเครื่องนี้นะครับก็คือเจ้าตัว iPad นะครับ A16 นะหรือว่า iPad นะครับที่เป็นเจ้าตัว Generation สิบเอ็ด นั่นเองนะครับซึ่งเรียกว่าตัวนี้นะครับจะมีการอัปเกรดจากรุ่นเก่านะครับหรือว่า Gen สิบ นะครับที่ในเชิงว่าอัปเกรดนะครับประจำปีมากกว่านั่นเองครับซึ่งเจ้าตัว iPad Gen 11 ตัวนี้นะครับสามารถใช้เคส สามารถใช้ฟิล์มนะครับตัวเดียวกับเจ้าตัว iPad Gen สิบ ได้เลย เรียกว่ารวมๆนะครับแทบจะเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่มีการปรับปรุงนะครับหลักเลยก็คือเจ้าตัวชิปนะครับของตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะได้ชิปนะครับจากเจ้าตัว A สิบสี่ ในตัวรุ่นเก่านะครับเป็น A สิบหก นั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับการใช้งานจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะพาไปแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับจากที่สามารถใช้งานนะครับกับ iPad นะครับได้โดยดีมากๆเนาะรวมถึงนะครับใช้อุปกรณ์นะครับ Apple หลาย ๆ ตัวนะครับได้สะดวกสบายด้วยนั่นเองนะครับก็ทั้ง สาม ตัวครับจะมาจากนะครับทาง Z มีชุกเทคนะครับทั้ง สาม รุ่นเลยนั่นเอง ซึ่งอันแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับจ่ายไฟ เอ ดี หนึ่งศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้เป็นหัวชาร์จ สาม ช่อง ซึ่งใน สาม ช่องนี้นะครับจะเป็น ยู เอส บี-C นะครับทั้งหมด สอง ช่อง แล้วก็ ยู เอส บี-A นะครับทั้งหมด หนึ่ง ช่องรองรับการจ่ายไฟสูงสุดนะครับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียว ตัวนี้ครับรองรับมาตรฐานนะครับ พี ดี สามจุดศูนย์ คิว ซี แล้วก็ พี พี เอส ครับ สามารถใช้งานได้สะดวกสบายชาร์จนะครับได้หลายอุปกรณ์พร้อมกันนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละว่าคนที่ใช้ iPad นะครับก็มักจะไม่ได้มีอุปกรณ์ชิ้นเดียวอยู่แล้ว ก็มักมีนะครับอุปกรณ์ลักษณะเนาะที่เป็นพวกสมาร์ทโฟนด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับค่าตัวน่ารักเพียง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ตัวที่ สอง ที่อยากจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว power bank รุ่น พี บี สองร้อย นั่นเองครับขนาด สองหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้สเปคดีครับจ่ายไฟได้สูงสุดนะครับอยู่ที่พอร์ตละ หกสิบเจ็ด วัตต์เนาะแล้วก็จ่ายไฟรวมสูงสุดนะครับที่ แปดสิบห้า วัตต์ มี สาม พอร์ตให้ใช้งานครับดีไซน์สวยรองรับมาตรฐาน พี ดี สามจุดศูนย์ คิว ซี พี พี เอส นะครับแล้วก็ชาร์จ iPad นะครับเครื่องนี้ได้ถึง สอง รอบกันเลยทีเดียวครับแถมตัวนี้จะมีสายมาให้เป็น ยู เอส บี C to ยู เอส บี C ความยาวนะครับหนึ่ง เมตร แล้วก็รองรับการจ่ายไฟสูงสุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์นั่นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถพกขึ้นเครื่องได้สบายๆเลยนั่นเองครับค่าตัวนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่เราจะอยากมาให้ดูในวันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Cuktech ซี เอ็ม ซี หกหนึ่งศูนย์นะครับเป็นสาย ที ทู ซี แบบแม่เหล็กที่เวลาที่เราใช้งานนะครับก็สามารถเก็บนะครับได้ง่ายๆสบายๆเลย มันจะทำให้นะครับสายตัวนี้นะครับเวลาที่เราเก็บใช่ป่ะสายมันจะวนนะครับด้วยแรงดูดจากแม่เหล็กเนาะทำให้สายนะครับไม่พันกันแล้วก็สะดวกมีความยาวให้เลือกนะครับตั้งแต่ หนึ่ง เมตร แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เมตรครับกับค่าตัวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับใครสนใจอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับ iPad หรืออุปกรณ์สำหรับ iPhone รุ่นใดๆนะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับที่ทางแซดมีชุกเทคนะครับผมจะทิ้งลิงก์เนาะไว้ให้ที่ด้านใต้นี้นั่นเองครับแล้วกลับมานะครับกันที่เจ้าตัวอุปกรณ์ Apple iPad Gen สิบเอ็ด กันนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับก็คือเจ้าตัว ซี พี ยู ตัวนี้เราจะได้นะครับอยู่ที่เจ้าตัวเป็น A สิบหก ใช่ป่ะซึ่งความแรงนะครับมันจะอยู่ความเร็วประมาณ iPhone สิบสี่ นั่นเอง ซึ่งเท่าที่ผมได้ลองใช้งานนะครับใช้งานเล่นเกมนะครับใช้งานลักษณะที่เป็นวาดลงวาดรูปนะครับซึ่งผมใช้ ปากกานะครับที่เป็นเจ้าตัว third party เนาะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับคือเจ้าตัว จี ดี สิบเอ็ด เนาะตัวนี้สามารถใช้งานนะครับได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเอง ซึ่งการเล่นเกมนะครับผมก็ได้ test นะครับกับเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นเจ้าตัวเกมเจ้าตัว Asphalt สิบนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าการเล่นเกมลักษณะที่เป็นพื้นฐานพวกนี้มันก็สามารถนะครับทำงานได้ดีลื่นไหลอยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็การใช้งานนะครับก็ไม่รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันมีกระตุกอะไรแบบเป็นพิเศษ แต่กราฟิกก็จะอาจจะไม่ได้แบบเคลื่อนโหดสุดเลยขนาดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งความเร็วนะครับด้าน CapCut ก็ถือว่าทำงานได้พอใช้ได้นะครับยังไงผมจะมีนะครับ render เปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรีวิวคลิปรีวิว iPad Gen สิบเอ็ด vs นะครับเจ้าตัว iPad Air ห้า นั่นเองนะครับก็ลองไปดูกันได้อีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้ผมพูดรวมๆคร่าวๆคือมันก็เร็วในลักษณะที่สามารถใช้งานทั่วไปนะครับได้โอเค ไม่รู้สึกว่ามันติดขัดขนาดนั้นแต่ถามว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันเร็วปูดปาดไหมก็ไม่ได้เร็วปูดปาดขนาดนั้นนะครับนั่นเองครับหน้าจอเครื่องนี้นะครับจะเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับเป็นเจ้าตัว Liquid Retina นะครับซึ่งตัวนี้จะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ สองสามหกศูนย์ นะครับคูณ หนึ่งหกสี่ศูนย์ นั่นเองก็มีค่า ดี พี ไอ นะครับอยู่ที่ สองร้อยสี่ ดี พี ไอ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะครับจะมีความสว่างสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย nit ก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าสว่างไหมก็สว่างครับแต่ถามว่าเฮ้ยสู้แสงข้างนอกขนาดนั้นได้ไหมก็พอสู้ได้นะครับแต่ถ้าแบบแดดแรงจัดๆจริงๆเหมือนวันนี้นะครับที่อุณหภูมิผมขับรถมานะครับ สี่สิบ องศา ก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันมืดนิดนึงแต่ข้อดีตัวนี้ก็คือด้วยความที่เป็นชิป A ใช่ป่ะแล้วก็มีขนาดเครื่องใหญ่ทำให้มันไม่ร้อนแล้วก็ข้อดีก็คือทำให้เวลาที่เราใช้งานข้างนอกครับจอมันจะ dim ไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเฮ้ยเป็นข้อดีนะครับของเจ้าตัว iPad ตัวนี้ว่าเฮ้ยด้วยความที่มันไม่ได้เป็นชิป M อ่ะมันก็เลยทำให้ไม่ได้ร้อนแรงนะครับมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับตัวกล้องนะครับก็จะมีความละเอียดนะครับอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลซึ่งก็ถือว่ามีความคมนะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับข้อดีตัวนี้ก็คือถ้าใครเห็นเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเจ้าตัวกล้องหน้าที่อยู่ด้านบนเลยเว้ยฟุบฟุบฟุบเนี่ยมุมสะท้อนนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกล้องหน้าที่อยู่ตรงตรงกลางไว้ทำให้เวลาที่เราใช้งานอ่ะมันก็จะมีความลักษณะที่แบบเฮ้ยเวลาเราวิดีโอคอลมันก็จะมีความตรงนะครับเวลาที่เราใช้งานนั่นเองจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเอียงซ้ายเพื่อที่จะแบบเฮ้ยหันดูกล้องอะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างจะโอเคครับข้อเสียนะครับของเจ้าตัว iPad ตัวนี้นะครับสำหรับผมก็คือเจ้าตัว iPad ตัวนี้มันจะยังไม่ใช่เทคโนโลยีเดียวกับเจ้าตัว iPad Air ซึ่งตัวนั้นอ่ะตัวระหว่าง panel นะครับกับเจ้าตัวกระจกนอกอ่ะมันจะมีความเท่ากันแต่ตัวนี้นะครับมันจะมีแบบมี gap อยู่นิดนึงทำให้เรารู้สึกว่ามันอาจจะ delay นิดนึงเวลาแบบเขียนปากกงปากกาอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะไม่ได้สวยนะครับเท่าจอที่มันมีความพูดไงเดียไม่สวยเท่าแบบจอ iPad Air หรือแบบจอ Android นะครับรุ่นอื่นๆนั่นเองก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับของเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับอีกเรื่องนึงที่ต้องพูดถึงนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัวปากกาซึ่งผมได้ศึกษาข้อมูลมาแล้วคือตัวนี้อย่างเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้ครับเราสามารถใช้งานนะครับได้ถ้าเป็นของ Apple เองเราสามารถใช้งานนะครับได้ที่สองรุ่นก็คือจะเป็นเจ้าตัว iPad Apple Pencil Generation ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ iPad Pencil ที่เป็นตัว ยู เอส บี ซี ซึ่งตัวที่หนึ่งอ่ะมันไม่สามารถแปะได้ใช่ปะทำให้เราต้องเสียบนะครับตัวพอร์ตเพื่อที่จะชาร์จซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ไม่สะดวกมากๆเนาะแล้วก็ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ สาม พันเก้าร้อย บาทนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว iPad นะครับ Pencil ที่เป็นตัว ยู เอส บี ซี ตัวนั้นถ้าจะซื้อของ Apple ก็ซื้อตัว ยู เอส บี ซี เถอะครับ ซึ่งตัวนั้นนะครับก็สามารถนะครับแปะ iPad นะครับข้างเครื่องนะครับได้แบบนี้เลยนั่นเอง ก็เป็นข้อดีนะครับจากฟีเจอร์ถ้าเทียบกับเจ้าตัว Apple Pencil Pro Apple Pencil ทู นะครับก็ได้มีการตัดนะครับออกไปพอสมควรเลยนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับในการใช้เพราะว่าอย่างการแบบการรับน้ำหนักนะครับการกดเมาส์ตัวนั้นก็ไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมก็เลยอยากมาแนะนำนะครับเจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าตัวปากกานะครับที่เป็นเจ้าตัว Goojodoq จี ดี สิบสี่ ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ข้อดีก็คือแน่นอนว่ามันสามารถแปะนะครับแม่เหล็กกับเจ้าตัว iPad ได้ เก็บนะครับได้ง่ายได้สะดวกนะครับแต่ข้อเสียก็คือตัวนี้จะไม่รองรับแรงกดนะครับทำให้เจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับจะไม่มีรุ่นไหนนะครับที่เป็นปากการองรับกับเจ้าตัวนี้สามารถรองรับนะครับน้ำหนักในการขีดเขียนได้นะครับ ซึ่งข้อดีนะครับของเจ้าตัวนี้ก็คือสามารถนะครับแปะเป็นแม่เหล็กแบบนี้ได้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็สามารถดึงออกมานะครับใช้งานได้เลย ซึ่งการชาร์จนะครับก็จะเป็นชาร์จผ่านเจ้าตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี ตัวนี้เหมือนเจ้าตัว Apple Pencil ยู เอส บี ซี เนอะก็เรียกง่ายนะครับว่าตัวเนี้ยตัว iPad นะครับจะไม่สามารถชาร์จนะครับเจ้าตัวไร้สายกับเจ้าตัวปากการุ่นไหนได้เลยนั่นเองก็เป็นเรื่องน่าเสียดายผมลองใช้งานนะครับลักษณะที่เป็นเจ้าตัว Good Note นะครับนี่นะลองเขียนนู่นนี่นะครับเพิ่มหน้านะครับเนี่ยก็คือเขียนได้ปกตินะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการนะครับให้มันแบบตามเส้นอ่ะเราก็สามารถแบบเอียงได้นะครับ สามารถเลือกปากกาต่างๆนะครับบนเจ้าตัว Good Note ได้เลย ก็สามารถทำงานนะครับได้โอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็จะ feel แบบเจ้าตัว Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี ซี เลยนั่นเองนะครับในราคาแค่แบบ หกถึงเจ็ดร้อย บาท ถ้าใครต้องการปากกานะครับสำหรับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับก็ลองดูเจ้าตัว Goojodoq จี ดี สิบสี่ ตัวนี้กันได้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าใครจะใช้ของ Apple เองก็แนะนำเป็นตัว ยู เอส บี ซี ซึ่งมีความใกล้เคียงกับตัวนี้แต่ราคานะครับแพงกว่าประมาณ ห้า เท่าก็ลองตัดสินใจกันดูแต่ส่วนตัวแนะนำนะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองครับอันนี้ผมนะครับก็จะลองใช้นะครับเจ้าตัว Good Note นะครับแบบคร่าวๆนะครับก็ทำงานได้โอเคนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไร ซึ่งเราจะใช้นะครับกับเจ้าตัวปากกา จี ดี สิบสี่ ตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวนะครับแยกให้นั่นเองนะครับก็โอเคใช้งานได้โอเคนะครับเล่นกงเล่นเกมนะครับแล้วก็ CapCut นะครับก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่าเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้จะไม่มี Apple Intelligence นะครับแต่เราใช้ ChatGPT ได้ครับเราอย่าไปซีเรียสกับมันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ Infotainment ตัวนี้นะครับถ้าผมเปิดเจ้าตัว YouTube เนาะนี่นะครับเข้าช่อง ThePeak Channel นะครับผมเปิดคลิปไหนดีคลิปนี้นะกัน
ก็จะรู้สึกว่าเออก็อะไรที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเราจะแบบเต็มที่ครับอะไรไม่มั่นใจเราเน้นมาแชร์การใช้งานดีกว่า
อืม ครับ
ใช่ใช่เออประมาณนี้ครับก็คลิปเก่าที่เราทำไปก็คือเราเปรียบเทียบเองซึ่งก็ได้ผล
ก็เสียงรวมๆก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไร
ใช่
ถ้าถามว่าดีไหมในด้าน
ตอบรับอย่าง มาก
ดีมาก
Infotainment ผมรู้สึกว่าก็ยังเฉยๆครับไม่ได้
ครับในคลิปนี้นะครับเราก็เลยเฮ้ยมาทำความรู้จักเจ้าตัว FlyEase กันว่า FlyEase
ดีโดดีเดอะไรนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเจ้าตัวความจุนะครับของเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้ครับเมื่อก่อนเนาะเจ้าตัวถ้าเป็น iPad รุ่นที่ไม่ได้แพงมากนะครับ Apple จะให้ความจุเริ่มต้นเนาะที่ หกสิบสี่ กิกใช่ป่ะซึ่งบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างจะไม่พอเอามากๆในการใช้งานต่างๆนะครับคือลงแอปนู่นเนี่ยก็แทบจะเต็มแล้วนั่นเองนะครับตัวเนี้ยเป็น generation แรกนะครับที่มีเริ่มต้นนะครับที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกทำให้เราเวลาที่เราใช้งานซื้อตัวเริ่มต้นมาเราจะเริ่มหายใจหายคอนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถใช้งานระดับเริ่มต้นถึงกลางๆนะครับได้ ซึ่งถ้าไม่พอผมว่าก็สามารถซื้อ iCloud เอาได้นะครับหรือว่าแบบซื้อ OneDrive ซื้อ Google Drive นะครับเอาได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเฮ้ยคุณต้องใช้งานหนักๆนะครับก็แนะนำว่าเฮ้ยซื้อไปเจ้าตัว สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับบวกเงินอีก สี่พัน ก็ลองดูเป็นทางเลือกเนาะว่าให้ตัวเองนะครับสามารถใช้งานนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกกันได้ไหมถ้าไม่พอก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับกำลังดีแต่ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนาะก็สามารถทำงานนะครับได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะครับนี่ iPad Storage นะครับนี่ ผมใช้ไปประมาณนี้นะครับ สามสิบ กิกเหลือประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้าใช้งานไปนะครับมีข้อมูลบวมนู่นนี่อะไรนะครับ ก็คิดว่าน่าจะนะครับอยู่เอาอยู่นะสำหรับเจ้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนั่นเองครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้วยความที่ไปใช้ ยู เอส บี-C ใช่ไหมครับ ตัวนี้สามารถเสียบนะครับกับเจ้าตัว external hard disk นะครับได้เลยตัวนี้ผมใช้เจ้าตัว external นะครับ เอส เอส ดี ของ SanDisk นะครับก็ทำงานได้ สบายๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีโฟลเดอร์นะครับที่เป็นเจ้าตัว external เอส เอส ดี นะครับให้เราสามารถใช้งานนะครับได้เลยนั่นเองก็สะดวกนะครับในการทำงานมากๆเลยครับเรื่องต่อไปที่จะพูดถึงนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัวเคสฟิล์มนะครับคืออย่างตัวเนี้ย ผมซื้อเคสนะครับที่เป็นเจ้าตัว iPad Gen สิบ มาเลยก็ตัวเนี้ยก็สามารถนะครับใช้กับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับได้เลยแบบง่ายๆนะครับ ผมใส่เคสเข้าไปนะครับปุ๊บปุ๊บสามารถใส่นะครับได้พอดีพอดีเลย แม้ว่าตัวเครื่องทาง Apple จะเคลมว่าตัวนี้จะมีหน้าจอที่ขนาดใหญ่กว่านะครับจาก สิบจุดเก้า เนอะเป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ แต่ก็ในการใช้งานจริงครับด้วยความที่ขอบจอมันเบ็ดเสร็จแล้วขนาดตัวเครื่องมันเท่าเดิมทำให้นะครับเราสามารถใช้เคสเดิมนะครับฟิล์มเดิมนะครับได้แบบสบายๆเลยนั่นเองครับ ซึ่งถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยจะมีแท็บเล็ตรุ่นไหนอีกไหมนะครับที่อยากจะแนะนำเนาะจริงๆ ก็จะมีอีกประมาณ สาม รุ่นนะครับที่เป็นเจ้าตัว Android เนาะมี Samsung มี Oppo นะครับมี Huawei ก็ซึ่งถ้าใครเน้นดูหนังฟังเพลงลำโพงดีๆนะครับจอ panel ดีๆฝั่ง Android ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับแต่ถ้าคุณต้องการโหลดปฏิบัติการดีๆแอปที่ดีที่สุดนะครับที่เท่าที่มันจะเป็นไปได้บนแท็บเล็ตอ่ะผมว่ายังไงก็ต้องเป็นนะครับเจ้าตัว iPad นั่นเองครับรวมๆแล้วนะครับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด ตัวนี้นะครับก็เป็น iPad ที่สามารถใช้งานพื้นฐานนะครับได้โอเคแรงพอนะครับความจุเริ่มต้นก็ไม่ได้น่าเกลียดแล้วนะครับสามารถซื้อตัวเริ่มต้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับใช้งานทั่วไปได้นะครับตัวจอสำหรับผมก็ยังคงมีความบาปอยู่panel คุณภาพอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับผมเนาะคือรู้สึกว่าเฮ้ยในราคานี้นะครับมันควรปรับปรุงได้แล้วนะครับในราคาแบบหมื่นกว่าบาทอะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถ้าเพิ่ม storage นะครับก็เพิ่มอีก สี่พันสำหรับ สองร้อยหก กิกแล้วก็เพิ่มอีกประมาณ ห้าพัน นะครับก็จะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกนั่นเองนะครับประมาณนั้นแล้วก็มีเวอร์ชันนะครับที่เป็น cellular ให้คุณเลือกด้วยโดยเจ้าตัวเวอร์ชัน cellular ซึ่งเวอร์ชัน cellular นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกที่มันจะไม่สามารถนะครับใส่เจ้าตัวซิมธรรมดาได้ ต้องใช้นะครับเจ้าตัว eSIM เท่านั้น ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับก็แนะนำให้เป็นเจ้าตัวอุปกรณ์ third party ทั้งหมดนะครับเพราะว่าของ Apple มันค่อนข้างมีราคาค่อนข้างสูง แล้วก็เทียบกับราคาเครื่องมันก็สูงเกินไปในการแบบสำหรับผมนะในการ match จับคู่นั่นเองครับยังไงนะครับเดี๋ยวอนาคตนะครับเดี๋ยวเราจะมีเทียบนะครับกับเจ้าตัว iPad Air Gen ห้า ซึ่งเป็น iPad Air นะครับที่ผมใช้งานในปัจจุบันเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้แต่ขอเวลาอีกสักพักหนึ่งนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องฝากกันไว้ด้วยนะครับกับเจ้าตัว Z มีชุกเทคนะครับที่เป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จนะครับ power bank นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวสายชาร์จ magnetic นะครับที่บอกเลยว่าทุกตัวมีความน่าสนใจมากด้วยนั่นเองครับยังไงทุกสิ่งที่เราอยู่ในคลิปนี้นะครับผมจะแปะตะกร้ารวมถึงทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ด้านใต้นี้นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับให้ช่อง ThePeak ผมด้วยส่วนวันนี้เฟิร์สครับขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ